กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัตน์ วรศสิริน บัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยครับ ก่อนอื่นกระผมขอชื่นชม ThaiPBS นับได้ว่าเป็นสถานีที่ใช้ได้ เลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ThaiPBS ใช้งบประมาณ จากรัฐตามพระราชบัญญัติองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีละ สองพัน ล้าน ดังนั้น จึงควรจะต้องดีกว่านี้ กระผม จึงขอแสดงความคิดเห็น นะครับเพื่อให้ ThaiPBS จะได้เป็นคลังปัญญาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงต่อไป ตาม คำในสารของประธานกรรมการนโยบายของ ThaiPBS นะครับที่เขียนไว้ในหน้าหกนะครับ การทำหน้าที่สื่อมวลชนสื่อสาธารณะท่ามกลางกระแสที่มีผลกระทบจากเทคโนโลยี ดิจิทัล เทคโนโลยี disruption ทำให้สื่อต้องปรับตัว อย่างมากมายนะครับ ถูกต้องนะครับต้องปรับตัวอย่างมากมายนะครับ โลกที่ก้าวหน้าล้ำหน้าไปเร็วมาก เร็วกว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่เหมือนเต่าแก่ๆเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมตามโลกไม่ทันหรอกครับ ทีวีจอแบนราคา ห้าแสน บาทใน สิบ ปีที่แล้วปัจจุบันเหลือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับคนดูทีวีที่บ้านมีจำนวนน้อยกว่าคนติดตามข่าวสารจากสื่อโซเชียล ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมดูจากเพจ ThaiPBS มีจำนวนผู้ติดตาม ห้า ล้านกว่าคน จำ จำนวนก็นับว่าใกล้เคียงกับสถานีอื่นๆนะครับแต่ก็มีบางสถานีที่มีมากถึง สิบ กว่าล้านคน จุดนี้ผมคิดว่า ThaiPBS ควรต้องทำได้ดีกว่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ต้องไม่ทำตัวเป็นเต่าแก่ๆเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะครับผมแนะนำท่านนะครับ ThaiPBS แซงไปเลยครับแซงไปเลยนะครับ ThaiPBS แตกต่างจากสถานีอื่นๆตรงไหน ตรงที่ได้รับ งบประมาณจากรัฐ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งสถานีปีละ สองพัน บาทแค่ สองพัน ล้านบาท นั่นเหรอ จริงๆแล้ว ThaiPBS มีวัตถุประสงค์เพื่อ บริการข่าวสารเที่ยงตรง พัฒนาสังคมคุณภาพ ส่งเสริมความรู้ประชาชน เสริมสร้างเสรีภาพส่งเสริมเสรีภาพในการรับรู้ข่าวสาร เพื่อ พัฒนา สังคมประชาธิปไตยนะครับ ท่านท่านประธานครับ ผมแอบชื่นชม ThaiPBS เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปรากฏข่าวพาดหัวนะครับ ประยุทธ์ฉะ ThaiPBS นะครับ ประยุทธ์ฉะ ThaiPBS นั่นแสดงว่า ท่าน ได้แสดงเสนอข่าวอย่างเที่ยงตรง แน่นอน นะครับท่านต้องกล้าเสนอข่าวถึงถูกฉะนะครับแต่เสียดายว่าท่านถูกฉะแค่ครั้งเดียวถ้าหลายครั้งผมคิดว่าจะเที่ยงตรงมากกว่านี้นะครับวันหลังแนะนำท่าน โดนฉะหลายๆครั้งหน่อยนะครับ ท่านประธานครับ การเสนอข่าวที่เที่ยงตรงเป็นกลาง ไม่ได้หมายความว่าอารมณ์อร่วยนะครับอยู่กลางๆซ้ายก็ไม่ไปขวาก็เกกลัวเขา อย่างนั้นไม่เรียกว่าเป็นกลางนะครับการเสนอข่าวที่เป็นกลางหมายถึง เสนอความจริง โดยไม่เกรงกลัวต่อผู้มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพลใดๆต้องไม่กลัว ไม่เกรงกลัวต่ออำนาจรัฐเพื่อประโยชน์ของประชาชน และประโยชน์ของเจ้าของภาษีอากรนะครับ ท่านประธานครับ กับผมอยากให้ ThaiPBS กล้าที่จะเสนอข่าวสาร ให้มากกว่า สถานีทั่วๆไปนะครับกล้าที่จะเผยแพร่ความจริงเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับตามพันธกิจในพระราชบัญญัติจัดตั้งนะครับ เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผม อยากจะให้ ThaiPBS ไปติดตามหาข่าวการทุจริตเลือกตั้งที่ลำปาง มีการเสนอข่าวซื้อขายเสียงกันมากมายซึ่งก็เป็นข่าวกันไปทั่ว นะครับ โดยอดีตกกต.ท่านสมชัยศรีสุทธิยากรขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่านนะครับ ว่ามีการซื้อขายเสียงไปทั่วทุกอำเภอทุกตำบลทุกเขตนะครับ ส่วนทางกกต.เองก็เห็นอย่างเงียบๆอยู่ผมเสนอนะครับให้ ThaiPBS ได้กรุณานะครับอย่าเพียงแต่เสนอข่าวเฉยๆควรจะต้องลงไปหาความจริงมาตีแผ่ให้ประชาชนได้ทราบนะครับว่ามีการซื้อขายเสียงจริงไหม มีเงินสามร้อยบาทแม็กติดกันเป็นแม็กแม็กเป็นปึ๊กปึ๊ก จริงไหม เหมือนกันทุกพื้นที่ไปหมดตามที่ ท่านอดีตกต.กล่าวไว้จริงไหม นะครับค้นหาความจริงครับ พัฒนาประชาธิปไตยนะครับ เพื่อพันธกิจที่จัดตั้ง ThaiPBS ครับกราบขอบคุณท่านประธานนะครับ
ครับเชิญท่านสาธิตครับ